สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัว Bruce Lee หนึ่งต่อหกนะครับ ก็ตัวนี้ก็กล่องใหญ่นะครับ ก็จะมีของเยอะเลยเป็นมีทั้งฉากไม้นะครับ แล้วก็ชุดเครื่องถ่ายหนังนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลย เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องชั้นแรกกันเลยนะครับ นี่นะครับ ชั้นแรกนะครับ ก็เดี๋ยววางข้างในกันอันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองนะครับ ก็มีเขียนนะครับว่าบุรี แต่ว่าอันนี้ต้องนอนกล่องแกะนะครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยกล่องนี้ก็จะเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ ก็เปิดมา นี่นะครับ ชั้นแรกก็จะเป็นไม้นะครับ อันนี้นะครับ เปิดมาชั้นแรกนะครับ ก็จะเป็นเป็นฉากก่อนนะครับ ฉากบุรี เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่างานจะสวยขนาดไหน ตอนออกต้องเอ่อต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับถ้าระวังไม่ดีก็กล่องจะฉีกได้ตรงนี้ ตรงมุมด้วยนะครับนะครับ ฉากเป็นฉากไม้นะครับ นี่ ลองดูนะครับ ตรงไม้ก็จะมีตำหนิช่วงตรงนี้นะครับ ที่จะเป็นเหมือนกระดาษแปะกาว อันนี้ก็เป็นไม้นะครับ สวย เดี๋ยวลองไปดูงานใกล้ๆได้ นี่นะครับ เป็นงานไม้นะครับ สวยงามมาก แล้วฐานก็จะเป็นกำมะหยี่ แล้วก็จะมีเขียนว่าบูทลีนะครับ ข้างหลัง แล้วก็พร้อมภาษาจีน อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกชั้นหนึ่งกันเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดมาชั้นแรกหลังจากชั้นไม้นะครับ ก็จะพบคู่มือ แล้วก็เป็นหน้าแรกนี่ก็จะเป็นการบอกการใช้ไฟนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเสียบ ยู เอส บี ได้ แล้วก็ใส่ถ่านได้ อ่า นี่ดูชัดนะครับ มีเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ฐาน ใช้ได้สองระบบนะครับ แล้วก็หมุนตัวไฟส่องได้นะครับ ฐานก็ปรับขึ้นลงได้ก็สมจริงนะครับ นี่นะครับก็บอกวิธีการเล่น กล้องต่ออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่คนจะไปต่อนะครับ แล้วก็ body นะครับ ว่าเอียงได้ประมาณกี่องศา นี่นะครับ ก็วิธีการเล่นนะห้ามบิดมือนึงอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ให้ใช้สองมือ อ่า เดี๋ยวคู่มือเดี๋ยวเราก็ไปศึกษาต่อทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูชั้นแรกกันเลยนะครับ ก็เปิดขึ้นมา นี่นะครับ ก็จะเป็นตัว Bruce Lee นะครับ แล้วก็พร้อมชุดมือ แล้วก็อาวุธสองอย่าง เดี๋ยวเรามาดูช่วงอาวุธก่อน เพราะว่าชุดมือเราไปปรับทีหลังได้นะครับ เอามาแกะดูเลยเนี่ยชุดมือ ก็แล้วแต่เราที่จะเลือกเล่นนะครับ ว่าเป็นเอาทรงไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าแบบออกท่าอาวุธนิดนึงนะครับ นี่ครับ เป็นคู่ๆครับ มีชุดมือมาให้เลือกเยอะมาก แล้วก็อาวุธ นี่ก็น่าจะเป็นไม้ไผ่ นี่นะครับ ก็จะเป็นเซตแรกข้างบน เดี๋ยวมาดูที่ตัวกันนะครับ ว่าตัวเขาจะเป็นยังไงบ้างโอ้ตัวเป็น body หนักนะครับ เพราะว่ามันเป็น body ยาง ตัวหนักมาก แล้วก็กำลงกำไล นี่นะครับ หัวก็ลองดูได้นะครับว่าความเหมือนเท่าไหร่ อันนี้หน้ายิ้มน่าจะเป็นหน้าปกตินะครับ เนี่ยครับคอเนี่ยครับ แล้วก็ชุดด้านหลังก็จะเป็นซิปนะครับ เราจัดท่าจัดทางได้นะครับ body ยางแน่นๆ นี่นะครับขา body ยังแน่นนะครับ อ่ะ ชั้นแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูชั้นสองชั้นสองก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวหยิบออกมาเลย ชั้นสองก็จะหยิบลำบากนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเอนกล่อง เลือกดูของกันเลย นี่นะครับของ ก็จะมี กระเป๋า เครื่องหนังนะครับ กล่องหนัง ก็ลอกตามกาลเวลานะครับ อ่า แล้วก็ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร น่าจะสเลดเปล่า นี่นะครับ ก็เป็นกำกับหนัง ก็จะเปิดขึ้นได้ นี่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น กล้องนะครับ นี่นะครับกล้อง ถือว่ารายละเอียดดีนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใส่กับอะไร น่าจะเป็นฐานอะไรสักอย่างนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ลอง อันนี้ก็จะเป็นเทเลโคง เทเลโคงผู้กำกับ อันนี้ก็ก็เป็นเก้าอี้ เก้าอี้นี้ก็จะเป็น เพราะตัวเก่าน่าจะไอ้นี่นะครับ มันหนังลอก เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นผ้านะครับ ก็เป็นรายละเอียดไม้นะครับ ดูดีมาก นี่เป็นเก้าอี้ผ้า แล้วก็พับได้ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเสาค้ำ เป็นเหล็กหนักด้วย นี่น่าจะเป็นเสาค้ำนะครับ ตัวบุหรี่ อันนี้ก็เป็นฐานนะครับ นี่นะครับฐานก็จะแบะออกได้ ก็ใส่เสาค้ำ นี่นะครับก็ เขียน Bruce Lee นะครับ พับได้ แล้วก็มีชุดนะครับ อันนี้ ชุดคล้ายๆชุดเลอะหรือชุดเปิดนี่แหละครับ เป็นแบบเอฟเฟกต์ อ๋อ นี่ข้างหน้า น่าจะเป็นคล้ายๆแบบชุด damage อะไรอย่างงี้ อันนี้อะไร อุปกรณ์เยอะมากครับ นี่ก็จะเหมือนสายไฟอ่ะ ก็มาเป็นพ็อปประกอบฉาก แล้วก็หัวนะครับ ต้องหยิบดีๆ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหัวกรอกตาได้ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ ก็ถอดที่หัวนะครับ ก็มาหมุนกรอกตาได้เลย แล้วก็ใช้มือหมุนได้นะครับ เห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ กรอกตาได้ แนวตาเหลือกได้ แล้วแต่นะครับว่าใครอยากจะปรับ หน้าตาให้โหดหรือว่าหน้าตายังไง ก็ปรับได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าโอเค ตัวขาไฟนี่ก็จะมี ยู เอส บี มาให้นะครับ ว่า ตัวนี้ก็จะเสียบ ยู เอส บี ใช้กับตัวขาไฟนี่ก็ได้นะครับ ก็ไม่ต้องใส่ถ่าน ก็ก็ไม่ต้องวน ไม่ต้องกังวลเรื่องถ่านจะเน่าคารังถ่านนะครับ ตัวนี้ไฟก็ดีนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นขาอลูมิเนียม นี่ก็จะเป็นพลาสติก นี่นะไฟ อันนี้ผมก็เอา เอาที่กั้นออกแล้วนะครับ ก็ กดได้เลยสวิตช์ นี่ครับ สวยอยู่นะครับไฟ นะครับสวิตช์ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับสวิตช์ นะครับก็ลองกดดู แล้วก็ปิด อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ ลองไปดูกันได้นะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่าสำหรับสายหนังบรูซลีนะครับ อ่าแล้วก็ตรงล้อนี้นะครับ ก็จะหมุนได้ เผื่อใครชอบความสมจริง นี่ก็จะเป็นแกนพลาสติก แต่ตรงนี้น่าจะเป็นอลูนะครับ อันนี้เหมือนพลาสติก สมจริงครับ อันนี้